สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเออลองมาดูแนวคิดของจิมโรนกันครับจากคำบรรยายที่ชื่อความท้าทายสู่ความสำเร็จ ที่หลายคนบอกว่า โอ้โหเปลี่ยนชีวิตได้เลย เขาเริ่มจากชีวิตที่เอ่อค่อนข้างลำบากตอนอายุ ยี่สิบห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเจอจุดเปลี่ยนสำคัญคือมิสเตอร์โชฟที่ปรึกษาของเขา ซึ่งมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมาก ตั้งแต่แรกเลย เรื่องเวลากับเงินเนี่ยครับ
อืม ใช่เลยค่ะ โรนเขาชี้ให้เห็นชัดเลยนะคะว่าเงินน่ะ หมดไปก็หาใหม่ได้เนาะแต่เวลาเนี่ยสิ มันมันผ่านแล้วผ่านเลยจริง ๆ
ครับผม
เป็นทรัพยากรที่จำกัดมากๆ เพราะงั้นคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเรามีเวลากี่ชั่วโมง แต่เราใช้เวลานั้นสร้างคุณค่าอะไรมากกว่ากัน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเหมือนปรับมุมมองใหม่เลยนะ แล้วจากตรงนี้เองมันก็โยงไปถึงแก่นหลักที่เขาพูดบ่อยๆว่า เอ่อ กุญแจสำคัญสู่อนาคตที่ดีกว่า คือตัวเราเอง
ค่ะ
ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่ผมว่าจริง ๆ แล้วมันท้าทายความคิดเดิมๆเราเหมือนกันนะ
ท้าทายมากค่ะ เพราะมันคือการเปลี่ยนโฟกัสเลยจากที่มองหาใคร หรืออะไรข้างนอก มาเป็นการมอง อืม ข้างในตัวเอง โรนเขาเหมือนตระหนักเรื่องนี้ตอนที่มิสเตอร์โชทักว่า แทนที่จะไปบ่นเรื่องเศรษฐกิจ ภาษี รัฐบาลอะไรพวกนั้นทำไมไม่ลองพัฒนาตัวเองดูล่ะ
อือหือ
เพราะจริง ๆ แล้วสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้เต็มที่ก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ ตรงนี้เลยเป็นที่มาของคำคมที่ว่า จงทำงานกับตัวเองให้หนักกว่าทำงานในหน้าที่ ผมว่าหลายคนคงเคยได้ยินนะ
ค่ะ เคยได้ยินบ่อย
แต่พอมาคิดดีๆ เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ แค่อ่านหนังสือเพิ่ม หรือมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นครับ
อืม ลึกกว่านั้นค่ะ มันคือการลงทุนกับตัวเองจริง ๆ จัง ๆ เลย ทั้งเรื่องทักษะความรู้ แต่ที่สำคัญมาก ๆ คือ ปรัชญาส่วนตัวของเรา
ปรัชญา
ค่ะ โรนเขาเชื่อว่ารายได้เราเนี่ย มักจะไม่โตเกินระดับการพัฒนาตัวเองของเราไปได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณค่าที่เราให้กับตลาด หรือองค์กรมันมาจากสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราทำได้ ไม่ใช่แค่ชั่วโมงที่เราทำงานไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันโยงกลับไปเรื่องคุณค่านี่เอง ว่าเราได้รับค่าตอบแทนตามนั้น ไม่ใช่ตามเวลาไปเป๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ การเพิ่มคุณค่าเนี่ยมันมันทำยังไงได้บ้าง มันดูจับต้องยากเหมือนกันนะครับ
ถ้าจะให้เห็นภาพนะคะ สมมุติง่าย ๆ เลยคนสองคนทำงานหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน
ครับ
คนหนึ่งอาจจะใช้ทักษะทั่วๆไป แต่อีกคนใช้ทักษะที่แบบเฉพาะทางมากๆ หาคนทำยาก หรือสร้างผลกระทบได้เยอะกว่า ตลาดก็จะให้คุณค่าสองคนนี้ต่างกันค่ะ
อืม
โรนมองว่าการเพิ่มทักษะการเรียนรู้ หรือแม้แต่การปรับทัศนคติ พวกนี้แหละคือวิธีเพิ่มคุณค่าในตัวเรา
อืม
เพื่อให้เรามีประโยชน์ต่อคนอื่นมากขึ้นในเวลาเท่าเดิม
พอเห็นภาพชัดขึ้นครับ แล้วเขาก็มีเปรียบเทียบเรื่องสี่ฤดูด้วยใช่ไหมครับ ที่เปรียบชีวิตเหมือนฤดูต่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีมองภาพรวมชีวิตที่ อืมมีพลังมากเลยค่ะ ฤดูหนาวก็คือช่วงยากลำบาก ความท้าทาย
ๆ ครับ
ไม่ใช่เวลาให้สิ้นหวังนะคะ แต่เป็นเวลาที่ต้องสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน
อืม
เพราะถือฤดูใบไม้ผลิ มันคือโอกาสต้องรีบคว้ารีบลงมือทำอย่าปล่อยผ่านไป
แล้วฤดูร้อนล่ะครับ
ฤดูร้อนเนี่ยต้องระวังภัยค่ะ ต้องปกป้องสิ่งดีๆ ที่เราสร้างมา อย่าเพิ่งดีใจจนเหลืองไป
อ๋อ
แล้วสุดท้ายฤดูใบไม้ร่วงก็คือการเก็บเกี่ยวผล แต่ที่สำคัญคือต้องรับผิดชอบผลนั้นด้วย ไม่ว่าจะดีหรือร้าย
ครับผม
มันคือผลจากการกระทำของเราในฤดูก่อนๆนั่นแหละค่ะ
มันให้มุมมองว่าทุกช่วงเวลามันมีความหมาย มีหน้าที่ของมันเองเนาะ ไม่ใช่แค่รอให้เรื่องร้ายๆมันผ่านไปเฉย
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหาก
It's not what happens, it's what you do.
ใช่ค่ะ ประโยคนี้เลย นี่คือการเปลี่ยนจากแค่ผู้รับผลมาเป็นคนกำหนดเส้นทางตัวเอง ถึงแม้จะเจอเรื่องไม่ดีก็ตาม การตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างวันนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ
สรุปแล้วแก่นของคำบรรยายนี้มันก็วนกลับมาที่เรื่องพลังของการเปลี่ยนแปลงจากข้างในตัวเราเอง การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การรับผิดชอบชีวิตตัวเองสินะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่น่าสนใจที่มิสเตอร์โชฟแนะนำโรน ซึ่งเป็นอะไรที่ทำได้จริงเลยนะคะ
ครับ
คือการจดบันทึกไอเดียดีๆ ค่ะ จดไว้แล้วกลับมาทบทวนซ้ำๆ โรนเขาถึงก็บอกว่า การทบทวนคือมารดาแห่งทักษะ
Repetition is the mother of skill.
อ๋อ การทบทวน
ค่ะ การตอกย้ำแนวคิดที่ดีบ่อยๆ เนี่ย มันจะทำให้ฝังรากลึกในความคิดเรา แล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนพฤติกรรมได้จริง ๆ เหมือนเรารดน้ำพรวนดินให้ความคิดที่ดีมันโตในตัวเรานั่นแหละครับ
อืม นี่อาจจะเป็นข้อคิดที่เอ่อเอาไปปรับใช้ได้เลยทันที
เป็นการปิดท้ายที่เชื่อมโยงกลับไปสู่การลงมือทำได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้
ยินดีค่ะ